IDEA INSURANCE.
ในทุกๆเกม Defense คือสิ่งสำคัญที่สุด ที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากไม่มีเข็มขัดนิรภัย การปะทะของคุณคือการตกจากตึก 15 ชั้น เมื่อคุณปฏิเสธกฎ คุณไม่ได้ปฏิเสธความปลอดภัยของคนอื่น แต่คุณปฏิเสธชีวิตของคุณเอง เข็มขัดนิรภัย คือป้อมปราการสุดท้ายของคุณ ลดแรงกระแทก 80% และลดความเสี่ยงเสียชีวิตถึง 60% กฎนี้ใช้ได้กับทุกคน ไม่ใช่แค่คนขับ ไม่ใช่แค่เบาะหน้า แต่คือทุกที่นั่ง ไม่ว่ารถส่วนตัวหรือรถสาธารณะ
Wow, that looks amazing!
Have you ever seen one that big?
การชนะในเกมนี้ไม่ได้วัดที่ความเร็ว แต่วัดที่ความพร้อมและความรับผิดชอบต่อกติกาที่ง่ายที่สุด
Safety first. Now, let's enjoy the ride.
คาดซะ คุณคือผู้ชนะ
อย่าลืมทำประกันภัยกับไอเดียนะคะ